วันนี้เราจะพาทุกท่านไปเที่ยวกุ้ยหลินกันครับ เราเดินทางจากหูโจวนะครับ ไปที่เฮ่อโจว แล้วก็ต่อรถไฟความเร็วสูงนะครับ ไปที่หยางซั่วนะครับ ก็เป็นเมืองหนึ่งในกุ้ยหลินครับ เราจะไปนั่งเรือชมธรรมชาติ เป็นทัศนียภาพอันสวยงามนะครับ เป็นเมืองแห่งขุนเขาและสายน้ำ เป็นสันหลังมังกรเลยนะครับ ยังไงรบกวนท่านกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆครับ เดี๋ยวเราก็ไปเที่ยวกันเลยครับผม ไปถึงที่หยางซั่วก็ต้องไปหาอะไรทานกันก่อนครับ นี่ฮะ ก็จะเป็นแบบว่ามีปลาด้วย แล้วก็มีใส่พวกมะเขือเทศนะ พริก แล้วก็น้ำซุปเนี่ยน่าจะมีส่วนผสมของเบียร์ด้วยนะครับ แล้วก็สั่งมาทานกันลอง สถานที่ท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของหยางซั่วนะครับ ก็คือถนนคนเดินในยามค่ำคืนแห่งนี้นะครับ มีกิจกรรมให้ท่านได้ดูนะครับ สินค้าให้เลือกชมเลือกชิมมากมายเลยนะครับ มีให้ถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยวเรากลับที่พักกัน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะไปล่องเรือกันครับ วันนี้เราจะพาไปล่องเรือกันครับ ตอนนี้อยู่หน้าที่พักนะครับ ออกมาแล้ว ตอนเวลาประมาณเที่ยงๆนะครับ นี่ที่พัก แล้วก็ขึ้นมาอยู่บนเรือแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ซื้อประมาณ 200 ก็ประมาณ 1,000 บาทต่อ 1 คนนะครับ เป็นเด็กนั่งกันฟรี นี่ฮะก็นั่งเดี๋ยวล่องเรือไป 4-5 ชั่วโมงเลยครับ เราจะล่องเรืออยู่ในแม่น้ำสายนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณ 4-5 ชั่วโมง เดี๋ยวเราไปชมครับ แล้วก็ล่องมาเรื่อยๆนะครับ หลายชั่วโมง เขาว่าประมาณ 5 ชั่วโมงนะครับ ที่ล่อง ลงไปเรื่อยครับ เมืองขุนเขาและสายน้ำนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลย ที่กุ้ยหลินนะครับ ตรงนี้เป็นเมืองเราล่องไปเรื่อยๆนะครับ ผ่านมาหลายเมืองแล้ว ระยะทางประมาณ 30 กิโลนะครับ เมืองเล็กเมืองน้อยเราก็ผ่านมานะครับ แล้วก็ภูเขาที่นี่ก็จะมีทั้งรูปแบบที่มันเป็นแบบแหลมๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ที่เป็นเนินธรรมดาก็มีนะครับ ที่เป็นเนินเขา มีหลายแบบ ภูเขาก็จะล่อง เริ่มล่องเรือเนี่ยประมาณสักบ่าย 2:30 ก็กว่าจะถึงแล้วก็กลับมาประมาณน่าจะมืดนะครับ 1 ทุ่มเลย เราก็จะเห็นวิถีชีวิตของคนที่อยู่สองฟากฝั่งนะครับ ว่าก็จะมีการมีเรือมีอะไรอย่างนี้เหมือนเมืองเหมือนบ้านที่อยู่ริมน้ำนะครับ เหมือนกันเลยนะครับ ก็จะมีการใช้ชีวิตแบบบ้านริมน้ำการใช้เรือแบบนี้นะครับ เรือเป็นคล้ายๆเป็นท่อพลาสติกนะครับ กลมๆแล้วก็เอามาต่อกันเป็นแพนะครับ แล้วก็ติดเครื่องยนต์เครื่องเรือนะครับ ก็จะเห็นได้ทั่วไปนะครับ ตามสองฟากฝั่งเลยนะครับ ตลอดสองข้างทางนะครับ นะฝั่งนู้นก็มีนะครับ ก็จะข้ามฟากกัน ก็ใช้ชีวิตตรงนี้นะครับ ริมฝั่งสองฝั่งแม่น้ำนะครับ นี่ครับ กุ้ยหลินครับ โอ้โหภูเขาที่สลับซับซ้อนยอดเขาแหลมๆแบบนี้เลย ก็ถือว่าสวยงามเลยนะครับ ในแบบของ จีนที่เรียกว่าเป็น
现在请大家看一下我们
ดินแดนแห่ง สายน้ำและขุนเขา
那个
นี่ครบเลยสายน้ำขุนเขา
左前方在对面可以看南天方舟，一座形制比较山峰切望而起金云霄。有的人说它像是魁星的笔画，有的人说它像是天里的龙门。
ถือว่าเป็นพื้นที่ที่เรียกว่าเป็นสันหลังมังกรนะครับ นี่ครับผมเป็นครีบหลังมังกรนะเห็นไหม เป็นบรรยากาศที่
在龙门的旁边还有一尾跃起的小小鲤鱼，形象惟妙惟肖，非常逼真。
มหัศจรรย์นะครับเป็น เหมือน กับสวรรค์ที่อยู่บนพื้นดินเลยนะครับ
这里叫做龙门凌霄，也叫做鲤鱼跃龙门。
นี่ฮะ
据说能看到自己的能够平地青云，扶摇直上。
โค้งนี้ครับโค้งนี้ เป็นโค้งที่สวยงามนะครับ
通过这里呢，我也祝愿大家能成为自己工作中、生活中那块精灵，
ถือว่าเป็น จุดชมวิวของที่นี่เลยนะครับเป็นจุดที่สวยมากนะฮะในมุมนี้ของกุ้ยหลินนะครับ
年年美满。接下来呢，给大家简单的介绍一下临江。临江。
ร่องน้ำนี้ค่อนข้างแคบนะครับเขาก็เลยมีการต้องจัดระเบียบจราจรกันสักเล็กน้อย นะมีที่สวนไปสวนมาก็ แทบจะไม่พอนะครับ บางจุดเนี่ยจะเป็นพื้นที่ค่อนข้างแคบนะครับ เขาก็เลยต้องให้เรือหยุดก่อนแล้วก็ค่อยให้เรืออีกลำหนึ่งมา ผ่านร่องน้ำนะครับ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่น้ำลงต่ำสุดแล้วนะครับ ก็เลยต้องมีการเรียกว่าให้จัดระเบียบกันสักเล็กน้อยนะ เราก็ล่องเรือมาราวๆหลายชั่วโมงแล้วนะครับเนี่ย ก็ได้บรรยากาศของ กุ้ยหลินนะ เป็นภูเขาแบบนี้นะครับ แล้วก็มี นะการเป็นอยู่ของริมน้ำนะครับ ชาวบ้านก็อยู่ริมน้ำก็มี อยู่ท่ามกลางสายน้ำและขุนเขาเลยจริงๆก็สวยงามเลยนะครับ เป็นวิถีชีวิตแบบบ้านๆที่ ก็มีการล่องเรือหาปลาหาหอยเหมือนบ้านเราเลย เป็นอาชีพประมงด้วย แล้วก็ที่นี่เนี่ยเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะครับ
现在呢，给大家看一下的
ในเมืองนี้เป็นเมืองท่องเที่ยวเลยนะครับสำหรับจุดหนึ่งของกุ้ยหลินนะครับ เราไม่ได้อยู่ในตัวอำเภอเมือง
战国时期跟化战时
หรือตัวจังหวัดของกุ้ยหลินเลย แต่เราออกมา
新平县有英俊晚霞。
เป็นสถานที่หนึ่งนะครับที่ออกมาอีกต่างหากนะครับ
阳朔县沿海地形呢，也是在这里。后面是在隋朝590 年的时候才发展现在这个地步。新平镇过去。那就是20块钱人民币的背景图了。那么大家拍照的时候要注意安全，切勿翻越栏杆，也不要坐在栏杆上面拍照。啊，有小朋友的呢，更是要看好我们小朋友，不要让他攀爬栏杆或者坐在栏杆上面拍照，这都是非常危险的行为，也是为了他们的安全着想。
ซึ่งก็เป็นแหล่งท่องเที่ยว นี่นะครับเป็นจุดที่เขาว่าเป็น อยู่ในเงิน20 หยวนของจีนนะครับ จุดนี้เลย นะครับ นี่เลยครับ ค่อยๆล่องเรือมาเรื่อยๆนะครับ เป็นระยะทางน่าจะราวๆสัก 30 กิโลเมตรได้แล้ว ทีนี้ก็ เป็นเวลาประมาณ5 โมงเย็นแล้วครับ5 โมงครึ่งนะ บรรยากาศก็กำลังดีนะครับคนก็ล่องไปแล้วก็ล่องไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวไปลงอีกจุดหนึ่ง นะซึ่งห่างไกลที่นี่ไปอีก แล้วก็นั่งรถบัสกลับที่พักของเรานะครับ นี่ครับมีความสวยงามนะครับ ในรูปแบบของกุ้ยหลินเลย เป็นภูเขาที่มีความสลับซับซ้อนนะครับ เป็นกิจกรรมการนั่งเรือ อันนี้นั่งเรือใหญ่นะครับ เรือเล็กก็มีนะครับเดี๋ยวจะให้ดู แต่งชุดมาถ่ายรูปผมนะ เสร็จแล้วก็นั่งรถนี่ต่อไปที่สถานีรถครับ เล็ก เช้าวันรุ่งขึ้นนะครับ หลังจากที่นอนที่หยางซั่ว2 คืนแล้วเราก็เดินทางไปที่ชิงผิงครับ เป็นอีกเมืองหนึ่งที่อยู่ในหยางซั่วนะครับ ก็ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามนะครับ อีกที่หนึ่งเดี๋ยวเราจะพักที่นี่อีก2 คืนนะครับ เรามาถึงอีกเมืองหนึ่งนะครับที่อยู่ เป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งของหยางโซ่วนะครับ ในกุ้ยหลินนะครับ เป็นเมืองที่อยู่ใน ภาพที่มันเป็นมีอยู่ในภูเขาที่อยู่ในแบงค์20 หยวนของจีนนะครับ แล้วก็มาหาอะไรกินมาถึงกุ้ยหลินแล้วต้องกินกุ้ยหลินมีเฟิ่นครับ เป็นอาหารพื้นที่อาหารพื้นถิ่นที่ มีชื่อเสียงโด่งดัง และก็อร่อยนะครับ เป็นเส้นกลมๆแล้วก็ หาเดินมาหากินนะครับ มันก็จะมีร้านให้นักท่องเที่ยวเยอะเลย แต่ว่าเราถามที่พักบอกว่าเอาแบบ เป็นร้านแบบ local หน่อยนะครับ เป็นแบบท้องถิ่นว่าคนท้องถิ่นเขากินกันนะครับ ไม่ใช่สำหรับนักท่องเที่ยวนะเป็นแบบอาหารแบบรสชาติของดั้งเดิมของคนที่นี่เลยนะครับ ก็จะมีคนชาวบ้านนั่งทานกันอยู่นะครับ เดินมานิดหน่อยจากที่พักนะครับ ประมาณ 200 เมตรนะครับ ก็ถึงแล้ว ไปดูหน้าตากุ้ยหลินหมี่เฟินครับ เคยลงไปแล้วในคลิปนะครับ แล้วก็ไปหาอะไรทานกันครับ นี่ครับ ร้านพื้นถิ่นของคนที่นี่เลย กุ้ยหลินหมี่เฟินครับ ก็จะเป็นเส้นนะครับ เส้นกลมๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มีหมูมีถั่วนะครับ ใส่มาให้ แล้วก็ทางร้านแนะนำบอกว่าให้ทานแบบแห้งก่อน แล้วเราค่อยไปเติมน้ำซุปนะครับ ข้างในเลยก็จะมีซอสอยู่ข้างล่างนะ เดี๋ยวชิมแบบแห้งก่อนแล้วเราค่อยไปเติมนะครับ อีกเมืองหนึ่งนะครับ ในหยางซั่วนะครับ ภาพอาคารแบบบ้านแบบเก่าๆ ตลาดจีนเลยครับ ที่จะมีจอมยุทธมาเดินตามนามนี้แล้วก็วิ่งกันต่อสู้กันบนหลังคาเนี่ย เดินชมเมืองเป็นอาคารแบบเก่าๆนะครับ อาคารถนนคนเดินซื้อของเนี่ยนะครับ เป็นแบบเก่าๆแบบอนุรักษ์ไว้ แล้วก็เปิดเป็นร้านขายของด้านล่างนะครับ บรรยากาศพวกเชียงคานพวกอะไรครับ ชุดประจำถิ่นของชาวจ้วงครับ เป็นแบบเครื่องประดับด้วยเครื่องเงินแบบนี้ครับ ขนมของทางเล่นครับ ร้านใหญ่ ผ้ามัดย้อม ร้านอาหาร ร้านกระเป๋าครับ เป็นแบบลายแบบพื้นถิ่น มีความสวยครับ ร้านเครื่องประดับ เครื่องเงินก็ค่อนข้างที่จะแท้แล้วก็มีชื่อเสียงนะครับ บรรยากาศก็ดีนะครับ เป็นตามซอยตามบ้านแบบทรงโบราณที่อนุรักษ์ไว้นะครับ นะฮะ เป็นเส้นทางเดินสู่ริมแม่น้ำนะครับ เราเดินริมแม่น้ำกัน เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปกันครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นจุดที่ปรากฏอยู่ในแบงค์ 20 หยวนของจีนนะครับ น่าจะเป็นมุมนี้ครับ
这个应该是正的。
นี่ครับ น่าจะเป็นมุมนี้ครับ
排队的呀，怎么都全部乱套了呢？全部排队，排了一小时了。
มุมนี้ฮะ ถ้าเป็นในตัวอย่างของเขานะครับ
没办法呀。你找个图我来，有人对比拍两张就。
แต่งชุดมาถ่ายรูปเห็นไหมครับ นี่เป็นไม้ไผ่นะครับ น่าจะทำสี แล้วก็บางส่วนน่าจะเป็นพลาสติกด้วยนะครับ ทำแบบไม้ไผ่ แต่ดั้งเดิมก็คือเป็นไม้ไผ่นะครับ นี่ดั้งเดิมไม้ไผ่ก็จะเป็นแบบนี้เลย เป็นแพแบนๆเล็ก ๆ นะครับ ก็มาแวะทานอาหารครับ อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆ สีหน้าตาคล้ายๆส้มตำ เป็นส้มตำเนาะ มันน่าจะเป็นมันฝรั่งแล้วก็ดอง
ไม่ดอง ผัดเปรี้ยวหวาน
ผัดเปรี้ยวหวาน ก็มีมะเขือยาวครับ แล้วก็มี นี่เป็นคล้ายๆหมูกรอบหมูสามชั้นผัดพริก แล้วก็อันนี้เป็นผัดเปรี้ยวหวานซี่โครงหมู
ทุกคนใส่
เนี่ยองค์หญิงก็กินอย่างนี้ครับ องค์หญิงก็กินอย่างนี้เนี่ย องค์หญิงกำมะลอหรือเปล่าเนี่ย บรรยากาศข้างนอกร้านนะ คนก็เริ่มเดินหาอะไรทานนะ อันนี้ผลิตภัณฑ์จากไม้ทั้งนั้นนะครับ งานไม้แกะสลัก นี่คืออะไร
ไม่บอก นี่ อันนี้คือแตงโม
หลังจากที่ขี่รถชมวิวมาสักพักก็มาหาอะไรทานครับ บรรยากาศข้างบน นั่งทานอาหารชิลๆ ที่นี่ชิงผิงครับ เป็นเมืองระดับตำบลของหยางซั่วนะครับ หยางซั่วก็น่าจะเป็นอำเภอที่อยู่ใน กุ้ยหลินนะครับ กุ้ยหลินก็มีสถานะน่าจะ ประมาณจังหวัดนะครับ ในจังหวัดระดับจังหวัด แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นเมืองแหล่งท่องเที่ยวเล็กๆอีกเมืองหนึ่งนะครับ ซึ่งโซนเมื่อกี้เนี่ยก็จะเป็นแหล่งของพื้นบ้านแล้วก็ตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปนะครับ จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแหละ ก็จะมีกรุ๊ปทัวร์ นะครับ มีทัวร์มีอะไรเริ่มมีแล้ว ส่วนข้างหลังเนี่ยที่เห็นเมื่อกี้เนี่ยก็จะเป็นโซนของชาวบ้านนะครับ ที่อยู่กันข้างในเป็นตลาดนัดนะครับ ตลาดนัดตลาดสด คนก็จะไปเดินซื้อของกันนะครับถุงหิ้วถุงแดงๆมาเนี่ย เป็นถุงที่เขาใส่ของที่เขาซื้อจากตลาดสดนะครับ ตลาดนัดเหมือนบ้านเราเลย แล้วก็โซนนี้ก็จะเป็นโซนแหล่งท่องเที่ยวนะครับ เลยเข้าไปก็จะเป็นเมืองเก่า แล้วก็จะเป็นจุดที่จะล่องเรือล่องแพนะครับ ตรงนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับ มีจุดบริการที่เป็นนั่งรถไฟฟ้าลงไปที่ท่าเรือ นะครับ แล้วก็ ท่าเรือก็มีหลายท่าอยู่นะครับ ก็จะมีบริการเลยเข้าไปนะฮะ ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นจุดทัวร์ต่างๆนะครับ รถทัวร์จะเริ่มวิ่งจากตรงนี้เป็นต้นไปนะครับ แล้วก็เป็นที่พักเป็นแหล่งอาหาร รถมอเตอร์ไซค์ให้เช่านะครับ เป็นเมืองสงบเงียบนะครับ เป็นเมืองเล็กๆนะครับ ซึ่งมีแหล่งท่องเที่ยวก็มากมายนะครับ เป็นแม่น้ำสายเดียวกันนะครับ แม่น้ำลี่เจียง ในกุ้ยหลินนี่ก็จะมีแม่น้ำสายนี้นะครับ ที่มีเทือกเขาล้อมรอบแล้วก็จะเป็นวิว ก็จะมีหลาย ๆ จุดที่เป็นจุดชมวิว ภูเขานะครับ รวมถึงจุดนี้ด้วยนะครับ แล้วก็มานอนที่นี่2 คืนแล้วนะตอนนี้เดี๋ยวกลับ นะครับ กลับไปที่หวูโจวนะ กลางวันที่นี่ก็จะคึกคักนะครับ แต่ว่ากลางคืนเนี่ยพอเริ่มมืดก็หมดแหละทัวร์ก็จะเริ่มกลับ เมืองก็จะเริ่มเงียบสงบไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะคึกคักอยู่นะครับ จะมีรถทัวร์วิ่งเข้าวิ่งออกอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ผู้คนก็จะพลุกพล่านนะครับ ทั้งชาวบ้านทั้งนักท่องเที่ยวนะ ที่นี่เนี่ยเป็นเมืองที่มีจุดชมวิวที่สวยเรียกว่า20 หยวนนะครับ เป็นแบงค์เป็นภูเขาที่อยู่ข้างหลังแบงค์นะครับ แบงค์20 หยวนของจีน นะคนก็เข้ามาล่องเรือเที่ยวชมนะครับ ถือว่าเป็นอีกแหล่งหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดมาเนี่ย ก็มีหลายเมืองนะครับ อย่างหยางซั่วเนี่ยก็เป็นเมืองหนึ่งที่เราไปนอนมา2 คืนนะครับ ไปนอนตรงนั้นมา2 คืน เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยก็เป็นเมืองอีก เมืองหนึ่งที่มี แหล่งท่องเที่ยวที่เป็นจุดชมวิวที่สวย อีกแหล่งหนึ่งของ กุ้ยหลินนะครับ เป็นเมืองใหญ่เป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับ นอกจากดูธรรมชาติแล้วตรงหยางซั่วเนี่ยที่เราไปครั้งที่แล้วเนี่ยก็ยังเป็น ถนนคนเดินนะครับ มีความคึกคักจนถึงดึกๆดื่นๆเลย มีร้านอาหารมี สถานบันเทิงนะครับ คล้ายๆพวกพัทยาคล้ายๆภูเก็ตบ้านเรา นะครับ ส่วนตอนกลางวันเขาก็แยกย้ายกันไปเที่ยวที่อื่นนะครับ ก็จะใครที่จะมาเที่ยวนะครับ ก็มาได้นะครับ เส้นทางเดินทางมีรถไฟเกือบถึงนะครับ เส้นทางรถไฟก็อยู่คนละเมืองนะครับกับที่นี่นะครับ เดินทางจากสถานีรถไฟเนี่ยมาจนถึงหยางซั่วเนี่ยประมาณ 30 กิโลเมตร แต่ถ้ามาที่ชิงผิงนี่น่าจะราวๆสักไม่ถึง 10 กิโลเมตรครับถึงแล้ว ก็ถือว่าใกล้สถานีรถไฟอยู่นะครับ นั่งรถไฟได้เลยนะครับ จากกวางโจวถึงฉงชิ่งนะครับ เป็นทางผ่าน แล้วก็แวะลงสถานีที่ใกล้ๆนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็พักที่โรงแรมแห่งนี้ 2 คืนนะครับ เป็นโรงแรมที่เจ้าของก็ชิลๆนะครับ จัดแต่งได้สวยงามเลยนะครับ มีการจัดสวน มีการจัดมุมต่างๆนะครับ เป็นมุมที่เขาใช้งานจริงนะครับ มีมุมที่สำหรับดื่มชาของเจ้าของเขา เราก็สามารถเข้ามาร่วมแจมได้ เขาก็ชวนมานั่งดื่มได้เลยดื่มได้เลย <laughs> แล้วก็ไม่รู้จะดื่มยังไงครับ แต่สนใจชั้นนี้ครับ ข้างบนมีหลายชนิดนะครับ หลายดีกรีเลย ก็น่าสนใจนะครับก็มีขายด้วยขวดละ500นะครับ ประมาณครับมุมสวยงามครับที่นี่ ที่พักไม่แพงครับ เรามาในช่วงวันธรรมดาด้วยก็มีห้องว่างพอดีนะครับ ก็พักไป2 คืน เราพักที่ชิงผิงเนี่ยตรงนี้นะครับ2 คืน แล้วก็เราเคยไปพักที่หยางซั่วอีก2 คืนนะครับ เนี่ยข้างนอกเป็นสวนนะครับ สวนพักผ่อน ชิลๆสบายๆนะครับ แล้วก็ในส่วนของการบริการก็ถือว่าดีเลยนะครับ เจ้าของร้านเป็นกันเองนะครับ เจ้าของโรงแรมเนี่ยดูแลอย่างดีนะครับ มีมุมให้เด็กๆเล่นด้วยนะ แต่ก็ไม่ได้ใหญ่อะไรมากนะครับ ก็เป็นธรรมดานะครับ เป็นของเด็กๆก็ชอบนะครับ นี่ครับ มีห้องให้เล่น
พูดดีนะ
ทั้งสองข้างทางก็จะเป็นดอกอันนี้นะครับผมก็จะเป็นดอกชงโคนะสวยงามมากเลยครับ นี่บรรยากาศของสองข้างทางที่กุ้ยหลินครับพุ่มสวยงามครับทำถนนของเขาเนี่ยทำดีมากเลยครับ รถไฟ